กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับผมนะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกมที่เรารักหรือเปล่านะคุณผู้ชม วันนี้เดี๋ยวเราจะมาจัด full team ครับผมในรอบ 1 เดือนกันครับ อันที่จริงผมอยากจัดทีมเนี่ยให้มันได้ทุกสัปดาห์อย่างน้อยสัปดาห์ละคลิปนะคุณผู้ชมครับเพราะหลายคนตอนนี้ก็ทักมาในเพจว่ามีงบเท่านี้จัดอะไรดี คือถ้าเกิดว่ามันเป็นไลฟ์สดเนี่ยผมจะบอกได้ว่าเฮ้ยเท่านี้งบประมาณนี้เอาทีมอะไรอะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้ผมไม่ได้ไลฟ์เลยครับผมนะผมไม่มีการ stream เลยทุกคนครับในช่วงแบบสัปดาห์ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาทุกคนครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงฮะเดี๋ยวผมกลับมาไลฟ์สดเนี่ยอีกประมาณต้นเดือนนะฮะต้นเดือนกันยาเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ประกอบกับเหมือนคลิปคลิปหนึ่งใน YouTube มัน mass เว้ยคุณผู้ชมครับมันก็เลยมีคนดูเนี่ยทักมาให้จัดทีมเยอะมาก นะครับประเด็นคือมันเป็นคลิปเก่าไงทุกคนครับตอนนั้นคือผมรับจัดทีมแบบฟรีๆแต่ตอนนี้มันมีค่าใช้จ่ายคุณผู้ชมนึกออกไหมเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดทีมตามงบละกันด้วยครับผมจะจัดตามงบที่รู้สึกว่าคุ้มนะฮะทีมไหนไม่คุ้มนะครับหรือว่าทีมนี้อาจจะคุ้มในงบอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาว่ากันทุกคนครับแน่นอนครับทีมที่มันจะจัดแล้วคุ้มก็ผลแล้วยังเล่นสนุกอยู่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นทุกคนครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอยากเห็นทีมอะไรคอมเมนต์มานะครับส่วนทีมนั้นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปไล่ดูเองว่าเฮ้ยทีมเนี้ยที่คุณผู้ชมคอมเมนต์มาเนี่ยงบเท่าไหร่ถึงจะคุ้มในการจัดนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้เรื่องนี้นะครับวันนี้ผมก็เลยขอเป็นงบเริ่มต้นก่อนแล้วกันครับวันนี้เราอยู่กับงบ 100,000M นะครับอย่าบอกว่าเยอะนะคุณผู้ชมทุกวันนี้แค่นั่งดูแข่งเนี่ย GM ก็แจกโค้ดที่มันเป็นเงินเนี่ยเกือบแสนแล้วเพราะฉะนั้นผมว่า 100,000 เนี่ยคืองบเริ่มต้นได้ดีนะครับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเกริ่นนานหน่อยนะเพราะว่าคลิปต่อๆไป EP หน้าเนี่ยเราจะได้แบบไม่ต้องมานั่งไล่เรียงอะไรกันให้มากความนะครับยังไงก็ตามนี้แล้วกันฮะและนี่ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมเลือกให้ทีมนี้เป็นทีมที่ดีที่สุดในการจัดทีมในงบ 100,000M นู่นครับสำหรับฟูลบาร์เซโลนาครับบาร์ซ่าที่ผมเลือกมาในคลิปนี้ครับผมนะประกอบไปด้วยครับผมผู้รักษาประตูด้วยครับผมเลือกเป็นเซเรเซนเนี่ยผมใช้แค่แบบดูฮะ200 ล้าน นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้เหนียวมากนะเมื่อก่อนเนี่ยบวก8แค่ประมาณ 5-6 พันแต่ตอนนี้ราคามันไปไกลนะทุกคนครับก็เลยเอานี่ฮะ200 ล้านไปก่อนนะเพราะประตูหลักๆเนี่ยเราขึ้นอยู่ที่การขยับประตูอยู่แล้วนะครับแบ็กซ้ายครับผมนะผมเลือกใช้เป็นทางด้านของโจดี้อัลบา นะครับอัลบาเนี่ยในราคาตลาดเนี่ย 5,900M ครับมีขายอยู่นะฮะแบ็คขวาผมใช้เป็นจูเอาคันเซโลนะครับก็ราคาไม่เยอะครับแล้วผมเลือกใช้มาเป็นบวก6นะสำหรับ PLL นะครับเซนเตอร์แบ็ก2คนผมเลือกใช้เป็นอัลราโคครับยืนคู่กับโรลองบอง นะครับคู่นี้ผมคิดว่าเล่นได้นะโดยเฉพาะอัลราโคเนี่ยค่อนข้างเก่งเลยนะครับขยับขึ้นมานิดนึงครับผมนะเป็นกลางรับของเราผมใช้ตัวโลมิอูครับตัวนี้อดีตเชลซีนะผมก็เลยมีโอกาสได้จับบ้างทุกคนครับปรากฏว่าเก่งเฉย นะครับราคาไม่ได้แรงด้วยครับผมนะ stat เริ่ม113นะถือว่าค่อนข้างดูดีครับตัวนี้ยืนคู่กับเอ็มมานูเอลเปอร์ตีครับขยับมาที่กลางรุกของเราครับผมใช้เป็นโยฮันครับนะครับนักเตะเทวดาครับจะจัดบาซ่าเนี่ยผมไม่พลาดนะฮะสำหรับตัวนี้เก่งมากๆนะครับปีกซ้ายเนี่ยผมใช้ทางด้านของโรนัลดินโญ่ครับแล้วก็ปีกขวาเนี่ยใช้เนย์มาร์นะครับแล้วก็ทางด้านของกองหน้าตัวเป้าของเรากองหน้าเดอะแบกทุกคนครับอองรีครับผมบอกได้เลยว่าตัวเดอะแบกเนี่ยโอ้โหราคาไม่ถึง 10,000M ทุกคนเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าเซตเนี้ยอย่างที่บอกไม่เกิน 100,000M ครับพอลงทีมแล้วหน้าตาถือว่าดูดีใช้ได้ด้วยครับสำหรับฟูลบาร์เซโลนาในงบ 100,000M ของเราด้วยครับมูลค่าทีมตอนนี้ก็ผมอยู่ที่ 100,000 กับ 3,000M โดยประมาณนะครับอาจจะมีการหักลบนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ด้วยครับถ้าเกิดว่าผู้ชมตั้งรับราคาต่ำทุกตัวผมมั่นใจว่าได้ถูกกว่านี้แน่นอนตอนแรกผมว่าจะให้ดู boost full team แล้วก็นั่นนู่นนี่นะปรากฏว่าเหมือนแบบมันปรับใหม่แล้วมันเอา boost ออกนะทุกคนนะเพราะว่าคลิปนี้ทำหลังที่มันอัปเดตนะครับไอ้พวกหน้าตาการ์ดถือว่าเช็คได้ไหม อ่ะนะครับผมไม่รู้ว่าต้องดูยังไงเหมือนกันนะสำหรับ boost ตัวใหม่ก็ไม่เป็นไรทุกคนครับหรือว่าต้องเช็คใน team color เหรอ team color บาร์เซโลนาทุกคนครับนี่ครับเป็นส่งสั้น3นะครับแล้วก็บวกทางด้านของควบคุมบอลบวก3นะครับมาทุกคนครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังเล่นกันคุณผู้ชมครับอาจจะมีแนะนำตัวอื่นบ้างในบางตำแหน่งนะทุกคนครับแต่ผมจะพยายามแนะนำตัวที่แบบราคาไม่ได้แพงมากตามงบแล้วกันเนาะทุกคนครับถ้าเกิดว่าคลิปหน้าไปจัดที่มันมูลค่าเยอะค่อยไปแนะนำตัวที่มันเยอะขึ้นมากกว่านี้ทุกคนครับแล้วก็บอกก่อนนะว่าอาจจะมีทีมบาร์เซโลนาซ้ำกันอีกรอบหนึ่งในเกมเราเนี่ยเวลาจะจัด full team เนี่ยมันไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้นทุกคนครับมันไม่ได้มีทีมเยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นจะจัดให้มันคุ้มจะจัดให้มันเล่นง่ายเนี่ยบางครั้งอาจจะแบบไปคุ้มอีกทีในตอน 400,000 500,000 M อะไรเงี้ยอาจจะได้เห็นบาร์ซ่าหรือว่าทีมอื่นๆเนี่ยซ้ำกันอีกแน่นอนนะครับคุณผู้ชมก็เลือกดูแล้วก็เสริมตามงบเอาละกันตัวไหนบวกได้ก็บวกนะตัวไหนแบบเอ้ยตัวไหนดีชั่งใจอยู่ก็มาถามผมได้นะครับมาเริ่มต้นจากตัวรุกกันก่อนเลยครับผมนะกองหน้าอย่างอองรีนะครับตัวนี้โอ้โหไม่ว่าจะปีไหนก็เก่งไปหมดทุกคนครับสำหรับตัวนี้นะผมนี่แบบอิจฉาคนที่แบบได้เล่น full อองรีนะเป็นคนที่แบบเชียร์ฝรั่งเศสเชียร์อาร์เซนอลเชียร์ยูเว่อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันคุ้มมากๆด้วยนะครับในเกมเราเนี่ยแล้วคือไม่ต้องพูดเยอะทุกคนนะผมนะอองรีสำหรับผมเนี่ยคุ้มเงินที่สุดแล้วครับในบรรดาตัวรุกทุกคนคือตัวมันไม่ถึง 10,000M ทุกคนครับแต่ความเก่งเนี่ยผมให้เกินไปเยอะเลยครับสำหรับปีนี้ครับแล้วผมก็จะไม่บอกว่ามันทำอะไรได้บ้างทุกคนครับเพราะว่าตัวเนี้ยโนหนึ่งในใจคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าถ้ามีงบมากกว่านี้ ขยับเป็นอองรีสัก LN บวก5เนี่ยยาวๆครับมาต่อที่ปีกซ้ายอย่างโรนัลดินโญ่นะครับโรนัลดินโญ่เนี่ยอันนี้ชอบส่วนตัวนะครับอาจจะเป็นตัวที่เวลาวิ่งเนี่ยไม่ได้พุ่งอะไรมากมายนะครับแต่เรื่องของความพลิ้วความคล่องตัวเนี่ยอันนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับใครเป็นสายเลี้ยงบอลเนี่ยอันนี้ค่อนข้างเชียร์นะ นะครับงบเท่านี้ผมก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละทุกคนครับแล้วก็ปีกขวาอย่างเนมานะครับอันนี้ก็ชอบส่วนตัวเหมือนกันมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นง่ายด้วยนะมันเป็นตัว2เท้าด้วยนะมันจะมีความพลิ้วเหมือนโรนัลดินโญ่อยู่แล้วแต่มันจะเร็วกว่าพอสมควรแล้วผมไม่มีเหตุผลที่จะไม่เล่นอ่ะตัวนี้มันเล่นง่ายทุกคนครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากเอาตัวที่มันพุ่งๆแล้วก็คล่องๆเหมือนโรนัลดินโญ่เนี่ยอีกตัวหนึ่งผมเชียร์เป็นเปโดแล้วกัน นะครับอันนี้น่าจะตอบโจทย์อยู่นะสำหรับเปโดโรดริเกสนะครับต่อมาครับผมสำหรับกลางรุกนะครับนักเตะเทวดาโยฮันครับหรือว่าโยฮันครอยเนี่ยโอ้โหตัวนี้เอาเรื่องสุดๆทุกคนทำได้ทุกอย่างนะครับถ้าอยากจะเล่นง่ายเนี่ยผมว่าใครทำบาซ่าเนี่ยควรมีนะสำหรับโยฮันครับทุกคนครับใครมีงบเยอะกว่านี้ไป homegrown ได้เลยนะครับกลางรับ2ตัวครับผมนะอย่างที่ผมบอกไปผมชอบตัวโรเมอูนะส่วนเปอร์ตีเนี่ยผมเฉยๆด้วยนะสำหรับปีนี้ครับแต่งบเท่านี้ก็คงจะต้องใช้มาแหละสำหรับตัวเปอร์ตี LN ทุกคนครับแล้วก็ไปต่อกันที่กองหลังผมจะไปไวหน่อยทุกคนครับเพราะว่าคงแบบแสนล้านนะทุกคนคงไม่ต้องมานั่งเจาะอะไรมากมายทุกคนครับกองหลังเนี่ยผมไม่ค่อยอะไรมากมายนะครับตัวมันอยู่ในระดับที่พอใช้แล้วกันทุกคนครับไม่ได้เก่งแต่ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับสำหรับงบเท่านี้ผมก็คิดว่าเซตนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ที่สุดแล้วแหละทุกคนนะครับส่วนผู้รักษาประตูเนี่ยก็ใช้เพราะ FP มันน้อยด้วยแล้วก็ถูกด้วย นะครับใน full team บางทีมที่ผมเห็นนะบาร์เซโลนาเนี่ยยังเห็นใช้ตัวนี้อยู่เลยนะแต่มันอาจจะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบอัปเกรดเป็นบวก9อะไรเงี้ยนะว่าเห็นบ่อยฮะสำหรับซีเรเซนนะครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับกองกลางแล้วก็กองหลังเนี่ยผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรแบบละเอียดนะทุกคนเพราะด้วยความที่อย่างที่บอกงบมันยังน้อยอยู่เนาะแล้วก็ตัวมันแบบไม่ได้เก่งขนาดที่ต้องมานั่งพูดนั่งเจาะอะไรเงี้ยทุกคนครับแล้วก็ไว้ตอนที่ผมจัดงบที่มันเยอะมากกว่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามานั่งพูดคุยกันทุกคนครับคุณผู้ชมคนไหนอยากให้ผมจัดทีมอะไรอย่าลืมคุณผู้ชมคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับส่วนงบเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะเดี๋ยวผมไปหาดูเองว่าเฮ้ยสมมติว่าคุณผู้ชมพิมพ์มาเป็นมาดริดอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมไปดูให้ว่ามาดริดจัดแล้วคุ้มเนี่ยมันงบเท่าไหร่นะครับผมอาจจะแบบไม่ได้จัดตามงบคุณผู้ชมที่ให้มาแบบเป๊ะๆนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเอามา adapt แล้วก็เดี๋ยวมาไล่ดูให้จะได้งบที่มันคุ้มที่สุดสำหรับ full team นั้นๆนะอันนี้คือคุณผู้ชมมีแต่ได้นะแต่ผมก็ได้ลองไงทุกคนครับเพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นการทำการบ้านของผมนะคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะในการจัดทีมนะในความที่ผมมีการไลฟ์สดเนี่ยเวลามีคนถามผมจะได้ตอบได้ผมจะได้รู้เพราะผมจะเป็นคนที่แบบถ้าเกิดว่าไม่ได้จับเองผมก็จะบอกว่าเฮ้ยตัวนี้ไม่รู้ไม่เคยจับนะผมแบบไม่อยากตึงต่างว่าเฮ้ยตัวนี้เก่งตัวนั้นเก่งอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าตัวไหนที่ผมจับมาแล้วซึ่งผมจับมาเยอะมากผมจะได้รู้นะว่าตัวนี้เฮ้ยแม่งเก่งว่ะแม่งของดีอะไรประมาณนี้นะถือว่าคุณผู้ชมได้ดู full team ผมก็ได้ความรู้ได้รู้ว่าตัวนั้นตัวนี้มันเก่งหรือไม่เก่งเข้ามือหรือไม่เข้ามืออะไรเทือกนี้นะทุกคนครับถือว่า win-win ทั้งสองฝ่ายแล้วกันเนาะทุกคนครับอย่าลืมครับอยากเห็นทีมอะไรคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่างบ 100,000 คลิปหน้าน่ะจะเป็นทีมอะไรครับแล้วก็รวมถึงงบอื่นๆด้วยเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับไปละสวัสดีครับ